เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แล่นทลาแล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาแล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาแล่นลมบินล่องบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา แล่นทลาแล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาแล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาแล่นลมบินล่องบินลอยเอ้า